สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube ช้างศึกนะครับและ Facebook ไทยยูทฟุตบอลครับวันนี้มากันที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับชมการแข่งขันฟุตบอล U17 ชิงแชมป์เอเชีย 2026 รอบคัดเลือกนะครับ วันนี้แมตช์แรกของทีมชาติไทยครับจะพบกับ ทีมชาติมองโกเลียนะครับในส่วนของผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมไออาซิสรันยูนรากุลรัศมีและคุณณัฐนโดธนทรเรืองศิริ
สมเด็จพระบรมราชินีนาถ สิริกิติ์นะครับพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
เกมเริ่มนะครับทีมชาติไทย บุกจากขวาไปซ้ายเลยครับ
มีความคล่องตัวกันหลายคนนะครับกล้าเลี้ยงกล้าลุยครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีครับสำหรับอนาคตของชุดนี้ครับ
ไหลมาตรงนี้พลพิทักษ์เข้าขวาข้างถนัดได้ก้มหน้าซัดลูกนี้โดนปัดทิ้งโดยบายามานายครับโอกาสลุ้นอีกครั้งหนึ่งของไทย
นี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับบายามานายหลายเซฟแล้วนะครับผ่านมาถึงตรงนี้ครับ จังหวะลากตัดเข้ามานี่โอ้โหมันมากครับพลพิทักษ์แล้วยิงด้วยเท้าขวาครับดูครับสเต็ปโยกมา บอลเข้ากรอบด้วยนะครับแต่ว่าบายามานายไม่ยอมครับ
พลพิทักษ์เล่นแบบนี้แล้วดูสนุกนะครับตั้งกันใหม่ที่ณัฐกร ประชาราชครับให้พิชยะ วุฒิชัย รอเพื่อนเติมแล้วไหลต่อประชาราชได้เปิดมาลูกนี้เลยมาตรงกลางโอ้โหก็ยังปัดได้ครับบายามานายแล้วใส่ลูกนี้เลยโอ้โห มันแรงเกินไปแบบไม่ต้องจับเลยครับโอกาสลุ้นของทีมชาติไทยจากกฤตวัฒน์นราฤทธิ์
จังหวะลุยขึ้นมาทางขวาครับ ผู้รักษาประตูเขาชกออกมาในเข้าทางกฤตวัฒน์ครับโอ้ยิงแบบไม่ต้องจับครับ แม่แต่ว่าทิศทางเนี่ยมันยังไม่ได้ครับ ข้ามคานออกไปเยอะเลย ยิงเสร็จก็เสียดายเลยครับ
นอกจากถามรายการแล้วก็ถามว่านักเตะเก่าๆมีไหมจริงๆก็มีอยู่ในข่ายบ้างนะครับแต่ว่าไม่เยอะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้ก่อนพลพิทักษ์ลากมาอีกแล้วพลพิทักษ์ ออกขวาด้านกว้างครับประชาราษฎร์เติมมาให้พิชยะเข้าซ้ายแล้วได้ยิงลูกนี้ต้องปัดทิ้งอีกแล้วบายามานายโอ้โหนี่หลายเซฟแล้วนะครับ
จังหวะลองส่องไกลนอกกรอบเขตโทษครับทิศทางมันยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูอยู่นะครับ
แล้วเล่นแล้วครับทันพิสิทธิ์ไหลต่อมายังเปิดไม่ได้สุทธิพงษ์เลือกยิงเลยลูกนี้บอลมันกระดอนพื้นแต่ก็ไปตรงตัวตูกูเดอร์บายามานายครับ
ไม่พลาดเลยนะครับจังหวะไหนที่ ควรจะรับได้เขาทำได้หมดครับบยามานาย ยิงตรงนี้ก็ไม่ห่างตัวสักเท่าไหร่ครับ แล้วบอลก็ไม่ฉลับด้วยครับ
ทันพิสิทธิ์ให้สุทธิพงศ์สุทธิพงศ์ให้ไม่ตรงเพื่อนครับแม่แล้วมองโกเลีย สวนไหวไหมครับมองโกเลียไปช้าแล้วก็คืนหลังกลับมาหวดไม่ดีไทยดักได้ครับบอลอยู่ที่อาชิรวัตรทางขวาเลยครับพิชยะวุฒิชัยคืนอาชิรวัตรงานยิงลูกนี้เอ้าชนเสากระดอนออกมาตัวซ้ำมาไหมพิชยะตามมาเล่นแต่โอ้โหเป็นประชาราษฎร์นะครับที่กลายเป็นว่าแตะบอลออกหลังไปเลยครับจับบอลไม่ดี
ผู้รักษาประตูเขาป้องกันด้วยสายตาแล้วครับลูกยิงของอาชีรวัฒน์นี่ครับ กะจังหวะบอลพลาดไปครับเบยามานายนึกว่าบอลมันจะออกครับที่ไหนได้ชนเสาแล้วกระเด้งเข้ากลับมาอีกทีนะครับ โอ้ถ้า มันเหลี่ยมในกว่านี้อีกสักคืบหนึ่งนี่เรียบร้อยไปแล้วครับ
เคาะมาตรงกลางเอากะจังหวะถูกด้วยครับพลพิทักษ์ไหลต่อทันพิสิทธิ์หลุดขึ้นมาทันพิสิทธิ์ไม่ทันเอาแล้วโดนสไลด์ลูกนี้ผู้ตัดสินให้จุดโทษกับไทยครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายมองว่าทันพิสิทธิ์โดนสกัดที่ข้อเท้าครับ
เราถึงก่อนนะครับแล้วผู้รักษาประตูเขาเข้าพรวดไปหน่อยครับ จริงๆเนี่ยแค่บังเหลี่ยมไว้ก็มันสุดเส้นหลังพอดีแล้วแหละครับ
พลพิทักษ์ ใส่ด้วยขวาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับทีมชาติไทยขึ้นนำก่อน1-0ครับจากพลพิทักษ์รุ่งเรืองนาทีที่35เลยครับ
ถือว่ายิงได้ดีเลยนะครับจังหวะนี้ครับยิงไปทางขวามือตัวเองครับ ใส่สกอร์แรกแล้วนะครับทีมชาติไทย ดูจังหวะนี้ครับวิ่งมาโอ้โหเข้าสามเหลี่ยมเลยครับเนี่ย แม่พุ่งไปถูกก็ไม่รู้จะเซฟได้หรือเปล่าครับปยามานาย วางเท้าดีครับ พลพิทักษ์รุ่งเรืองครับ
ฟรีคิกบ่อยมากขึ้นนะครับเปิดเข้ามาลุ้นอีกครั้งหนึ่งในกรอบเขตโทษแล้วได้โหม่งด้วยแต่ว่าบอลตกเอาตรงนี้ต้องระวังโอ้โหขาดลุ้นของมองโกเลียจะฟ้องเอาลูกเตะมุม ไม่น่าจะได้นะครับแบบนี้
ดูเขามีทีเด็ดจากการเล่นลูกกลางอากาศเหมือนกันนะครับเปิดบอมเข้าใส่ครับไปชลมุนอยู่ตรงนั้น
แล้วก็โหม่งเสยออกมาเป็นของประชาราษฎร์เล่นกับพิชยะไหลต่อประชาราษฎร์ในกรอบเขตโทษมี2คนเปิดมาลูกนี้หลุดมาเสา2บอลที่สุทธิพงศ์ต้องแต่งบอลก่อนครับสุทธิพงศ์เปิดก็ยังไปติดอีกครับไปติดการิสแล้วบอลมันไม่ไปไหนอ่ะพลพิทักษ์ก็ไปแย่งมาแล้วไหลมาตรงนี้พิชยะยิงจ่อๆโอ้โหไปติดเซฟครับ บอลอยู่ที่พลพิทักษ์ต้องพาวนหนีออกมาก่อน
ส่วนตรงนี้โอ้โหมองโกเลียไปปล่อยบอลตกในกรอบเขตโทษตัวเองครับสุดท้ายต้องมาชุลมุนชุลเกตรงนี้ครับ
พิชยะทุ่มมา คืนกลับมาที่พิชยะอีกทีนึงครับพิชยะลากตัดเข้ามาแล้วคืนมาประชาราษฎร์ แตะมาลูกนี้เปิดมาลุ้นในกรอบเขตโทษแล้วเกือบได้โมงโอ้โหบอลมันไปตกใส่มือของบายามานายครับ
ออกมาอ่านจังหวะบอลดีนะครับเบอร์ยามานายผู้รักษาประตูของมองโกเลียแต่ว่าดูตรงนี้ก่อนครับประชาราชตวัดเปิดมาสวยมากครับมีตัวโฉบมาโหม่งนะครับพิชยะชัยวรางกุลครับ
ให้มา กฤตวัฒน์ไหลออกมาอชิรวัฒน์ยกลูกนี้มาเกี่ยวด้วยซ้ายแล้วขวายังยิงไม่ได้เอาประคองไว้ก่อนต้องไหลคืนออกมาแล้วฝ่าขึ้นมาเองเลยครับปาดมาลูกนี้เสาสองชาร์จจ่อๆไม่เหลือเลยครับโอ้แล้วเป็นประตูขึ้นนำ 2-0 ของไทยจากพิชยะชัยวรางกุลครับ
จังหวะนี้ต้องชมเลยครับโอ้โหการเข้าทำของทีมชาติไทยสวยมากนะครับ กระชากทีเดียวเลยหายเลยครับถูกใจกองเชียร์แม่แม่ป้าป้าครับที่ไปเชียร์ในวันนี้ครับ ดูครับจังหวะมาตั้งแต่อชิรวัตรครับหยอดเข้ามาตรงนี้ เหมือนจะเสียจังหวะไปแล้วนะครับ แล้วกระชากกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาครับของอชิรวัตร ดูครับพลพิทักษ์คืนกลับมาอชิรวัตรโอ้โหกระชากหายเลยครับผู้รักษาประตูใช้เท้าสกัดนะครับแต่ว่ามาเข้าทางพิชยะชัยวรางกูลครับ ยืนปักหลักรออยู่ที่เสาสองก็แทบอินง่ายๆเข้าไปครับ ศูนย์หน้าจากราชวินิตบางแก้วครับ
ณัฐกรให้ตรงกลางกฤตวัฒน์ไหลต่อแล้วดูยิงไกลลูกนี้ของพลพิทักษ์ยังไปติดเซฟของบายามานายครับ
บอลหน้ากรอบเขตโทษของไทยครับเห็นช่องพลพิทักษ์ยิงลูกนี้แหมเข้ามุมด้วยนะครับ แต่ว่าผู้รักษาประตูก็พุ่งไปปัดไว้ได้ครับปลายมือเลยครับ เป็นลูกเตะมุมของไทยครับ
ประชาราช แนวให้โอ้โหโดนสไลด์ลูกนี้ หนักเหมือนกันนะครับมองโกเลียเข้าจังหวะนี้ครับ
แต่ว่าตัดกลับมาไทยได้ลุ้นตรงนี้ครับยิงยัดไปอีกทีไม่เข้ากรอบโอ้จังหวะตะลุยขึ้นมาของประชาราชครับ ดูครับจังหวะภาพช้ากดบอลเล่นเร็วครับมาที่พิชยะ นี่ยิงเสาแรกครับติดขาของผู้รักษาประตูแล้วหวดซ้ำอีกทีของประชาราชสิริขันติครับลูกนี้ต้องชมอชิรวัตรเลยครับกดบอลแล้วไหลให้เพื่อนได้เข้ามายิงนะครับ
อีกคนหนึ่งเป็น หมายเลข7นะครับ พสุธา นี่ครับรอเปลี่ยนอยู่2คนนะครับ มองโกเลียดึงจังหวะหลอกสวยครับไซนบิเลตเอาแล้วไทยไปตัดมาได้ดูจังหวะนี้เลยครับพลพิทักษ์จี้เขาใส่มาคนเดียวพลพิทักษ์ต้องดึงรอพลพิทักษ์ยังไงแต่คือหลังมาแล้วยิงลูกนี้เบาเกินไปโอ้โหทิศทางก็ไม่ดีด้วยครับพิชยะ
โอ้เป็นโอกาสของพิชยะอีกครั้งหนึ่งครับแม่แต่ว่าทำไม่ได้ครับจังหวะนี้
กฤตวัฒน์ครับไหลตามช่องลูกนี้แล้วได้ตวัดยิงตามน้ำโอ้โหมันไม่ตรงกรอบไปครับโอกาสยิงของพระสุธามั่นหมอนี่เป็นสัมผัสแรกเลยนะครับ
ตามช่องมาสวยมากครับ ดูครับกฤตวัฒน์มาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วตวัดยิงตามน้ำเลยครับบอล มันเฉี่ยวเสาแรกออกไปครับพระสุธามั่นเหมาะครับ ตอนนี้ก็ลุ้นประตูที่3อยู่ครับว่าจะมาหรือเปล่า
แล้วให้จังหวะนี้ของพระสุธาเอ้าสกัดไม่ดีเข้าทางของพลพิทักษ์ลากหนีมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ3-0ครับทีมชาติไทยจากพลพิทักษ์รุ่งเรืองทำประตูที่2ให้ตัวเองด้วยครับ
เอาแล้วตัดกลับมาของไทยยิงตรงนี้ติดเซฟแล้วชนเสาแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับมองโกเลีย โอ้โหเกือบได้ลูกที่4ครับทีมชาติไทย
โอ้โหตัดมาแล้วเกือบจะได้
เป็นจังหวะเปิดเกมเร็วแล้ว บอลจังหวะเดียวของไทยครับหลุดขึ้นมาโอ้โหเป็นโอกาสของพิชยะอีกครั้งหนึ่งครับเล่นที่ชลบุรีสเตเดียมแห่งนี้แหละครับ
ใครที่อยู่ใกล้ๆนี่ ชมฟอร์มคูเวตกันก่อนได้เลยครับ วันนัดสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวต้องมีอะไรไปวัดผลกันตรงนั้นกับไทยแน่ๆแล้วเปิดเข้ามาเสาแรกได้ช้าจ่อๆเอาเลยครับไทยก็ยังได้ประตูส่งท้ายประตูที่4นะครับจากตัวสำรองอย่างพระสุธามั่นเหมาะครับ
เปลี่ยนตัวลงมามีโอกาสหลายครั้งนะครับสำหรับพระสุธาครับ มิดฟิลด์จากกรุงเทพคริสเตียน ดูครับจังหวะเล่นเตะมุมสั้นครับ แล้วจุดเริ่มก็มาจากพิชยะนี่นะครับโยกมาแล้วเปิดโอ้โห สอดเข้ามายิงแบบไม่ต้องจับเลยครับ
เสาแรกนะครับที่โฉบเข้ามาแล้วพิชยะก็ได้แอสซิสต์ไปด้วยครับ โหยัดโดยขวานี่ปิดไม่มิดนะครับ
และผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะครับ ทีมชาติไทยเอาชนะมองโกเลีย 4-0 นะครับ ได้ 2 ประตูจากพลพิทักษ์ รุ่งเรืองนะครับนาที 35 และ 71 อีก 2 ลูกมาจากพิชยะชัยวรังกูลนาที 53 ครับและพสุธามั่นเหมาะนาที 90+4 ครับ